สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Life in Isan ช่องข่าวบ่าวป้อมเป็นช่องที่ตามหาค้นหาข่าวเด่นข่าวดังมาให้ท่านเพื่อเป็นการบันเทิงวันนี้บ่าวป้อมมีข่าวมาเล่าสู่กันฟังจากหัวข้อข่าวได ไดอาน่าเล่าหมดเปลือกแม้จะดูใจร้ายแต่นี่คือเหตุการณ์จริง แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนนอนร้องไห้เสียน้ำตาทุกๆวัน หลังต้องเห็นผู้ป่วยโควิดเสียชีวิตวันละ คาสายวันละหลายๆรอบสำหรับได ไดอาน่าจงจินตนาการเรียกว่าสถานการณ์โควิด -19 นี้เพิ่มขึ้นทุกวันทำให้ล่าสุดสาวไดได้โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กว่า ขออนุญาตพูดตรงๆนะคะ หากเป็นเวลาปกติคงจะดูใจร้ายแต่นี่คือความจริง ตอนนี้ทุกคนต้องสตรองต้องช่วยกันก่อนนะคะเตียงไม่มีค่ะยังไงก็ไม่มีก่อนหน้านี้ผู้ติดเชื้อหลักพันก็ไม่มีอยู่แล้วตอนนี้หลักหมื่นสมมุติเรามีเตียงเสริมเพิ่มเตียงยังไงคุณหมอและพยาบาลก็มีเท่าเดิม การกักตัวรักษา ตัวเองอยู่ที่บ้าน ดีแล้วทานยาตามอาการคอยหมั่นดูว่าและวัดค่าออกซิเจนของตัวเองติดต่อลงทะเบียนได้ที่1330หรือ1330กด14หรือ @1668.reg เพื่อขอยา ตอนนี้ทุกคืนคนเจอออกซิเจน drop 80-70 ก็ต้องให้ออกซิเจนอยู่บ้านในขณะที่ออกซิเจน 50 40 30 ก็ พยายามส่งทีมไปดูแลและดันออกซิเจนขึ้นเพื่อประทังและรอเวลาทีมงานเราต้องรอด ในการประสานไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อขอยาต้านไวรัส ซึ่งไม่สามารถให้ได้ในกรณีที่อาการยังไม่หนัก ขอเตียงไม่มีจริงๆ ค่ะไม่มีใครมีช่วยบอกหน่อยนะคะจะรีบโทรให้เลยขอยาสามัญตามอาการขอชื่อที่อยู่เบอร์โทรขอยาต้านไวรัส ต้องลงทะเบียนและให้หมอสั่งจ่าย สงครามโรคครั้งนี้มันลุยเราไม่หยุดเราอย่ายอมมันนะคะกินยาค่ะสู้กับมัน บางคนถ่ายไม่หยุดอาเจียนไม่หยุดแล้วไม่ยอมทานข้าวญาติต้องนั่งให้กำลังใจแล้วเชียร์ให้จิบจิบไปเรื่อยๆนะคะหากคุณหมอจ่ายยาก็ต้องกินตามที่คุณหมอเขียนนะคะตอนนี้ทุกหน่วยงานทุกคนกำลังช่วยกันอยู่สุดความสามารถแต่เคสเยอะจริงๆล้นจริงๆเข้าใจผู้ป่วยเข้าใจ ญาติทุกคนว่าร้อนใจและสับสนไม่รู้ว่าจะต้องทำอย่างไร ก็ถ้าหนเดียวตอนนี้คือดูแลกันเอง เราต้องทำให้ดีที่สุดช่วยกันและกันให้ได้มากที่สุดสถานการณ์มันหนักมากจริงๆปลเราต้องรอดปลแต่หากไม่ไหวแล้วจริงๆบางทีเรา ได้อยู่กับพ่อแม่เราได้ ห่วงเวลาสุดท้ายก็ดีกว่าการจากไปโดยไม่ได้บอกลาเพราะนี่คือความจริง ช่วงนี้สถานการณ์อย่างนี้ก็ฝากทุกท่านช่วยดูแลตัวเองให้ดีที่สุดนะครับถ้าใครเกิดมีข่าวอะไรมีปัญหาอะไรก็อย่าลืมนะครับ1668นะครับหรือติดต่อลงทะเบียนนะครับ1330กด14ได้นะครับด้วยความเป็นห่วง หากพี่น้องท่านใดชอบข่าวที่บ่าวป้อม นำมาเล่าสู่กันฟังอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดข่าวเด็ดๆต่อไปขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามรับชมขอบคุณแหล่งข่าวจากบันเทิงดารามาในที่นี้ด้วยแล้วพบกับบ่าวป้อมในข่าวต่อไปสวัสดีครับ